ดูอุปกรณ์นะครับ นี่ก็ถังพักน้ำ นะครับ น้ำก็จะถูกส่งเข้ามาที่เครื่องที่หัวพวกนี้ นะ ฝั่งนี้ผมใช้ ช่วงนี้ใช้อันนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องรองรับ ไอ้น้ำ ที่เกิดจาก หัวสตีมนม อันนี้ก็เปิดเครื่อง ฝั่งนี้ก็ จะเป็นหม้อต้ม ตรงนี้มันจะมีหม้อต้มมีปั๊มอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นหม้อต้มสำหรับหัวชงสองหัวนี้ ดูครับอุณหภูมิ มันตามจริงมันใช้เวลาประมาณเมื่อกี้พอดีเปิดไว้แล้ว ไม่รู้เป็นไร ไฟมันทริป น่าจะ มีปัญหาระบบไฟ เมนนะครับ ไม่ใช่ไฟบ้าน ไฟมันทริปกันเลยเนี่ย นี่อุณหภูมิค่อนข้างขึ้นไปประมาณไม่เกิน3นาทีนี้ครับ ตัดแบบนี้ก็คือใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือผ้า ไมโครไฟเบอร์สักผืนหนึ่งเอาไว้ทำ เดี๋ยวจะทำให้ดู แรกเลย หัวชงเราควรจะ เรียกว่าทำให้มันร้อน อุ่นหัวชงนิดนึง เอาน้ำร้อนเนี่ย อุ่น บางทีอุ่นทำไมหนึ่ง อันแรกเลยก็คือ ฆ่าเชื้อนะครับ ที่เราล้างแล้วทิ้งไว้ทั้งคืน สองเราก็เช็ค ได้เช็คแรงดันน้ำ น้ำไหลปกติ นะครับ เช็คแล้ว น้ำไหลปกติ เครื่องแต่ละรุ่นแต่ยี่ห้อปั๊มมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นมันก็จะฉีดแรง บางรุ่นก็นี่ แล้วแต่แรงดันนะครับ อันนี้ โอเค ต่อมาจะเป็นตัวนี้ ตัวสตีมนมนะครับ ถ่ายมือเดียว ตัวสตีมนม ก่อนสตีมเราต้องเนี่ยครับ เพื่อให้ ปรับให้ปั๊มให้ ไอ้น้ำ มันไม่เป็นหยด ตอนนี้ ระวังร้อนนะครับอันนี้ พอเราปิดปุ๊บ มันก็จะระบาย มันจะระบายออก เข้าไปที่หม้อพักเนี่ย ระบายไอน้ำ ไม่ให้มันค้างในระบบมาก ครับ steam นมก็ง่ายครับการ steam รุ่นนี้ เอานมมา ต้องเป็นนมแช่เย็นนะครับ นมแช่เย็นปกติ กดเลย มันจะทำงานของมันเองครับ ต่อมาการ แทมกาแฟ อันนี้ผมสั่งแบบให้เขาบดมานะเพราะว่าอยู่นี่ ไม่ได้ใช้แบบกาแฟเม็ด ไม่อยากมี machine หลายเครื่องถ้ามีกาแฟเม็ดก็เขาก็ต้องใช้ machine อีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องบดซึ่งผมขี้เกียจดูแลขี้เกียจ maintenance นี่ผม เรียก ค่อนข้างจะ กินโบกใหญ่นิดนึงใส่เยอะหน่อย อันนี้ tamper เอาไว้กด แท่นก็มีนะครับแต่ไม่ถนัด ตัดกับกระดานถนัดกว่า กดพอสมควรนะครับ ไม่ต้องเอาจนตัวลอย แล้วก็มาเข้าที่หัวชง กดเลย เครื่องชงแต่ละรุ่นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องจำคัมภีร์มากเรามาเช็คดูว่าเครื่องชงของเรามันการใช้งานมันประมาณไหน อันนี้ ก็ได้น้ำกาแฟมาแล้วนะ มี ครีมมาพอประมาณ อันนี้ก็นมน่าจะได้ที่แล้ว ก็ปิด ช็อตโบกเล็กนะครับโบกเล็ก กาแฟหนึ่งช็อต แต่ตามจริงก็ ผมก็ กดมาตั้งนู่นแหละครับ50 ml อันนี้เราจะใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า ไม่งั้นมัน เวลาเราใส่ ที่เครื่องแล้วมันจะติดบะ ออกมาก็จะแห้งๆแบบนี้เลย
จ้าไปไหน
อันนี้ก็จะ
จ้าไปไหน
ครีมมาก็จะล้นๆหน่อย เพราะว่าแก้วนั้นเป็นแก้วแรกที่ว่า อุณหภูมิ tamper ยังไม่ค่อยได้อันนี้ tamper ร้อนได้ที่แล้วมันก็ ชงได้ดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่ง การชง ช็อตเดียวเนี่ย มันจะได้ crema ที่ค่อนข้างดีกว่าช็อตเล็ก เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าหัวชงมันร้อนร้อนร้อนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ มันก็จะได้ช็อตสวยๆมี crema สวยๆเหมือนกัน
ไม่เอาหนอ
ต่อมาก็นี่เป็นที่รับน้ำ น้ำทิ้งจากนี้ครับเพราะว่าเวลาเราใช้เสร็จแล้วก็
ไปเอาอาหารให้เขากินอีกแล้ว
ล้าง
ไหนเอาอาหารเนาะไหนเอาอาหาร
อันนี้ก็อีกช่องนึง แค่นี้ครับอุปกรณ์มันไม่ได้มีอะไร สลับซับซ้อนยุ่งยาก
ไหนไปเอาอาหาร
ต่อมาคือหลังจากใช้ หัว steam นะครับก็ต้องทำความสะอาด ทันทีนะครับ ถ่ายมือเดียวก็จะยากๆนะ แต่ถ้าเราใช้ทั้งวัน ใช้ทั้งวันเราก็ไม่ต้อง ทำความสะอาดข้างในก็ได้ แต่ถ้า มันเป็นช่วงเก็บเครื่องอะ ถ้ามันเป็นช่วงเก็บเครื่องอะ เราต้องทำความสะอาดให้ดีครับ เพราะมันเป็นนมมัน เป็นกลิ่นเป็นเชื้อราได้ง่ายแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็ เป่ามันออกมา เราต้องเป่านะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะมีความเหนียวอยู่ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดทันที บางทีหัวมันไอท่อ ไอน้ำเนี่ยมันตันครับมันตันก็ทำให้เราเสียเวลาจะต้อง ถอดมาเงี้ยมาเลยคือพวกนี้มันจะสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ มัน ไม่ใช่เรื่องยากมีครีมตัวเดียวก็ถอดได้นะ โอเคอาจจะได้แล้ว ครีมนมก็ส่วนใหญ่กาแฟร้อน ทำ ลาเต้คาปู ทำเมนูใส่นมทั้งหลายเลยก็ไม่ค่อย ที่นี่ไม่ค่อยได้ใช้วันหนึ่งก็ใช้แค่3แก้วแค่นี้ เพราะว่า ถ้าเป็นเมนูเย็น ก็จะใช้พวกเครื่องปั๊มใช้
แม่ไปแล้ว แม่
ตัว หัวปั่น อันนั้นก็ไวมากแป๊บเดียว นี่ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆไม่ยากครับ ต่อมาก็ชงชานะครับขั้นแรกก็เอาชาใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะ ไป เราก็กดน้ำออกมา กด ถ้าจนน้ำผ่านออกมานี้เราก็หยุดไว้ก่อนนะครับ ถ้าในที่เราชงชาปกติมันก็เหมือนว่าการบ่มชาไว้ก่อน บ่มเพื่อให้มันซึมซับน้ำให้มันคลายไอสารที่เป็นชาออกมาก่อน ที่แล้วก็กด ปกติจะ ต้องใส่โถใส่เหยือกเพื่อจะให้รู้ปริมาณนะครับ ตรงนี้ก็ได้ พวกมีสเกลแต่อันนี้ทำกินเองก็ กะกะเอา ผมนับเวลาเอาประมาณ 1 ถึง 8อันนี้กดมาแล้วครับเมื่อกี้ลืม กดมาแล้ว ผมนับอยู่ประมาณ10 วิ
ดูดิดูดิ
นี่ก็เสร็จก็เอา กากชาเท มันจะมีอะไรติดอยู่ประมาณนี้ ก็ทำความสะอาดเอามันก็จะมีที่ทำความสะอาดตรงนี้ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือต้องกดล้างให้ออก นะฮะ แล้วก็ผ้าเช็ด หลังจากเลิกใช้ก็ ผ้าเช็ดหัว ชง เช็ดหัวชง แล้วก็ปิดเครื่อง เราดูที่อุณหภูมิตัวนี้เป็นหลัก มันจะมีบอกอยู่ ถ้าอุณหภูมิยังอยู่ระดับสูงอยู่ ก็เวลาเปิดเครื่องก็เปิดแป๊บเดียวมันก็ร้อน